มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาเหตุการเสียชีวิตของไพโรจน์ สังวริบุตร วงการบันเทิงไทยนะคะ สูญเสียไพโรจน์ สังวริบุตร หรือว่าคุณเอ๋นักแสดงและผู้กำกับชื่อดัง ที่ฝากผลงานเอาไว้อย่างยาวนานและหลากหลายทั้งในภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ และบทบาทเบื้องหลัง ที่ได้รับการยอมรับจากคนในวงการและผู้ชมทั่วประเทศ โดยจากไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสอง ปี โดยดีเจโจ้เฉลิมศักดิ์อังสุพันธ์ได้ออกมาโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของไพโรจน์ สังวริบุตร พร้อมเผยถึงสาเหตุการเสียชีวิตโดยระบุว่า ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวคุณเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตร และเป็นผู้กำกับละครชื่อดัง ได้เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนตอนตีสามที่โคราช ด้วยอาการหัวใจล้มเหลว อายุ เจ็ดสิบสอง ปี พี่เอ๋เป็นพี่ที่น่ารักมากๆ มาเรียนร้องเพลงที่ค่ายร้องเพลงที่ผมได้จัดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกิจกรรมอย่างเป็นกันเอง และล่าสุดได้ไปเจอพี่มาดูคอนเสิร์ต ห้าสิบ ปี กรวิก ลมหายใจแห่งความคิดถึง และเมื่อวันเสาร์ที่แล้วด้วยรักและอาลัยครับ พี่ปลอกำหนดพิธีรดน้ำศพ วันพุธที่ สี่ มิถุนายน วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ